สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องพระนิพพานนะครับผม วันนี้ผมมีเรื่องเล่าดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับผม เกี่ยวกับตำนานรัตนปริตรนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปฟังตำนานรัตนปริตรนะครับ ขอให้ทุกคนช่วยกัน กดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับผม หรือกดไลค์นะครับหรือกด Subscribe ก็ได้นะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปดีๆจากช่องของผมนะครับผม เนี่ย ทีนี้เรามาเริ่มต้นเล่ากันเลยนะครับผม ตำนานรัตนปริตรนะครับ รัตนปริตรคือ ปริตรที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย แล้วอ้างคุณนั้นมาพิทักษ์คุ้มครองให้มีความสวัสดี มีประวัติเล่าว่า ในสมัยหนึ่ง เมืองเวสาลีเกิดฝนแล้ง ขาดแคลนอาหาร มีคนอดอยาก นะครับ ขออภัยไว้ด้วยนะครับมีคนอดอยากนะครับ ล้มตายมากมายนะครับ ซากศพถูกโยนทิ้งนอกเมือง พวกอมนุษย์ได้กลิ่นศพก็พากันเข้ามาในเมือง นะ ทำอันตรายให้คนตายมากขึ้นนะ และยังเกิดอหิวาตกโรคระบาดอีกด้วย ทำให้เมืองเวสาลี ประสบภัย3อย่างได้แก่ ทุพภิกขภัยนะ คือข้าวยากหมากแพง อมนุษยภัยคือ อมนุษย์และโรคภัย คือ โรคระบาดนะบอก ในขณะนั้นชาวเมืองดำริว่า เมืองนี้ไม่เคยเกิดภัยพิบัติเช่นนี้ถึง7รัชสมัยนะครับ จึงกราบทูลเจ้าผู้ครองนครว่า ภัยนี้ อาจเกิดจากการที่พระองค์ไม่ทรงธรรมนะ เจ้าผู้ครองนครจึงมีรับสั่งให้ชาวเมือง ประชุมกันพิจารณาหาโทษของพระองค์ แต่ชาวเมืองไม่สามารถพิจารณาหาโทษได้ ทั้งหมด จึงปรึกษากันว่า ควรจะนิม ศาสดาองค์หนึ่งมาดับทุกข์ภัยนี้ บางคนกล่าวว่า ควรนิมนต์เดียรถีย์ บางคนกล่าวว่า ควรนิมนต์พระพุทธเจ้า ในที่สุดทุกฝ่ายมีความเห็นตรงกันว่า ควรนิมนต์พระพุทธเจ้าให้เสด็จมาโปรด ดังนั้น จึงได้ส่งลิจฉวีสองพระองค์มาทูลนิมนต์เพื่อระงับภัยพิบัตินั้นนะครับผม เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึงเมืองเวสาลี พระอินทร์พร้อมด้วยเทพบริวารเป็นอันมาก ได้มาเฝ้าสถานที่นั้น ทำให้พวกอมนุษย์ต้องหลบหนีออกจากเมือง จากนั้นพระพุทธองค์ทรงสอนพระปริตรนี้แก่พระอานนท์และรับสั่งให้ท่านสาธยายรอบเมือง ที่มีกำแพง3ชั้นตลอด3ยามนะครับผม พวกอมนุษย์ที่ยังเหลืออยู่ได้หลบหนีไปหมด เพราะกลัวอานุภาพพระปริตรครั้นอมนุษย์หนีไปและโรคระบาดสงบลงแล้ว ชาวเมืองได้มาประชุมกันที่ศาลากลางเมือง และได้นิมนต์พระพุทธองค์มาในที่นั้นนะครับผม อันหนึ่ง สามคาถาสุดท้ายคือคาถาที่ 16 ถึง 18 นะฮะผมอันนี้น่านะครับ น่าจะว่าด้วยคาถาที่นะครับ เป็นรัตนปริตรนะครับผม อย่าลืมด้วยนะครับ 16 ถึง 18 นะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นคาถาที่พระอินทร์นะครับ หรือท้าวสักกะนะครับ ตรัสขึ้นเองโดยดำริว่า พระพุทธเจ้าทรงกระทำให้ชาวเมืองประสบสุข โดยอ้างสัจจะวาจาที่กล่าวถึงคุณของพระรัตนตรัย เราก็ควรจะกระทำให้ชาวเมืองประสบสุข โดยอ้างคุณของพระรัตนตรัยเช่นกัน ฉะนั้นพระอินทร์จึงได้ตรัสสามคาถาเหล่านั้นนะครับ เรื่องตำนานรัตนปริตรก็จบลงและมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมเล่าให้ฟังพอเป็นสังเขปนะครับผมนะฮะ และสุดท้ายนี้นะ ผมก็ฝากนะฝากเหมือนเดิมนะครับ กดติดตามช่องของผมนะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆให้ฟังนะ ให้รับชมในอนาคตต่อไปนะครับผม วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับช่องพระนิพพานของผมแล้วนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม